ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของมาดามยู วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 41 46 เน้น 42 49 เจาะ 50 53 เน้น 51 56 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 845 แนวทางฮานอยมัดรวมฉบับเลขกำลังวัน 31 001 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ